าต
ค่ะ
จากลูกละ600กว่าบาท
รอบที่แล้ว4ลูกพันลูกเดียว270มีค่าส่ง30 บาท
เมื่อนี้ลูกเดียวขายบอ
ขาย
เอาลูกเดียวก่อน
ซ้ำเกา ซ้ำเกา270ส่ง30 บาทคือเกา
ฮะ เอาดีๆผู้ใหญ่
อีหล
เราเมื่อกี้คือแบบ
ี
ทำท่าขายทำท่าทดสอบมาซื้อ
โอ้ยพี่น้องให้กำลังใจหลายๆ
ขายบอขายท่าเก่าของชิดาตี
แมน
อาจาก 650มีเครื่องหมาย
ค่ะ
GI
ค่ะ
รับประกันส่งออกทั่วประเทศแล้วก็คุณภาพรับประกันอะไรครับลูก
ทุก
โอเค รับประกันแล้วก็มีเครื่องหมาย GI คือต้นตำรับพี่น้องตัวนี้คือ QC เป็นอย่างดีรับประกันแล้วก็เข้มไม่พร้อม
ค่ะ
จากปกติ650วันนี้เหลือเพียงแค่
หนึ่งลูก270 บาท
1 ลูก
ค่าส่งบวกไป30 บาทก็ตก300ลูกหนึ่ง
1ลูก
จ้ะ
270บวกค่าส่ง30บาทใครจะรับจิ้มลิงก์ไลน์หรือสแกนบาร์โค้ดมาเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
270บาทครับพี่น้อง270บาทมูเจ้าจะได้ลูกใดเลือกเอาเลยแล้วใครซุ่มไม่ให้
<laughs>
น้ำหนักก็คือมาตรฐานต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าเกินไม่ว่า
ใช่ค่ะ ไม่ว่าค่ะ
ห้ามขาด
ใช่ค่ะคือเราอิงน้ำหนัก 1.2 ถึง 1.5 อัพไปถึง2 โลเลยนะคะเราก็จะสุ่มเหมือนกล่องสุ่มน้องบิ๊กนั่นแหละ
ครับ
เหมือนกล่องสุ่มแล้วก้น
กวางซุ่มไข่บ่มีเด้
มีบอ
แมนไม่เคยนั่นน่ะคือโจรนั่นน่ะเจ้าเห็นน่ะแมน
เอาเตี้ย ไว้
โจรนั่นน่ะที่เจ้าเห็นน่ะโจรนั่นน่ะเอ้ย
เอาเตี้ย
นั่นแหละคือโจรน่ะ
เอา สมพ่อคอยพ่อโจรมั่งไรหัน
โจร
พ่อโจรพ่อ
อันนี้หัวหน้าโจรอันนั้นลูกน้องโจร
<laughs> คอยพ่อโจรเอาแคปหน้าลูกค้าแคปหน้าจอมาให้เบิ่ง
โจรอันนั้นโจร เราไม่มีกล่องสุ่มนะ
ยุเพจเจ้าส่งเข้าไปแอดมินว่าสั่น
เห็นไหมพี่หมวยเจอแล้วเห็นไหม
แมนให้เขาโอนค่าสมโอไปแต่ลูกค้าไว้โตท่านเพราะว่าเบิ่งไล่สดเฮา
เมียนครับ
เพราะว่าบ่มีซื้อบุคคล
พี่น้อง270บาทใครจะรับสแกนบาร์โค้ดหรือจิ้มลิงก์เลย
ค่ะ
270บาทบวกค่าส่ง30บาท
ค่ะ
ถ้าสั่งลูกเดียวมีค่าส่ง30บาท
ใช่ค่ะ
ทำไมค่าส่งถูกจังอ่ะมันปกติเอา50บาทนะ
เราทำ rate VIP กับไปรษณีย์ไทยเพราะพี่ส่งเยอะพี่ก็ได้ rate พี่ก็ไม่เอาอะไรพี่ก็เอาถูกๆไปรษณีย์ให้พี่มาพี่ก็ให้ลูกค้าต่อ
ครับ
ใช่ค่ะไม่ต้องให้เขาแบกภาระ
คนไทยกับใส่ไปรษณีย์ไทยเนาะ
แม่นค่ะ
รับ2ลังพนะ2ลังมี2ลูกเนาะ
<laughs> เขายังบ่ได้ว่าสองลังอยู่เพิ่นคือหูว่าสิเฮ็ดลังมื้อนี้แหม
มีอยู่ติ
ห่วย
เอาพี่น้อง
โปขอบคุณน้องบิ๊ก
หนึ่
สีสงกรานต์ล่ะเด้อ
งลูกเนี่ย
จ้า
หนึ่งลูกเนี่ยพี่น้องเนื้อพรีเมียมเนื้อพรีเมียม
เว้ย
สวย สีงามหวาน
ว้าย <laughs> น้องบิ๊ก ข่อยกายดีย้อนเจ้าแซบนี่ละมือนั่นน้ำลายเขาแตกเบิดจ่อเลย ข่อยกายดีรอดล่นก็ย้อนตัวนี้ละน้องบิ๊กข่อยหู้เลย
บาร์โค้ดขึ้นไหม
เรียบเจ้า
ทำไมอ่ะ มันเอามาได้ไงอ่ะบอสอยู่ในไลฟ์แล้ว เอาไม่ละ เอาอันนี้มันใช้ไม่ได้เหรอ
ก็คือพี่เพิ่งมาปรับเปลี่ยนเมื่อกี้
แล้วมันใช้ได้ไหม
แต่มันใช้ได้ปกติไหม ได้ปกติ อ๋อได้ปกติ
เรามาสแกนดิเรามาสแกนให้บอสหน่อย
ยิงดีๆนะกล้อง
มันเปลี่ยนถ้ามันไลฟ์มันเปลี่ยนไม่ได้
กล้องลองมายิงดู
แต่ว่าลิงก์ขึ้นเนาะ ลิงก์ขึ้นกดได้ปกติเนาะ กดเข้าไปสิ
จะเอเกษตรฟู้ดก็ใช่แล้ว แมนบอกค่ะ
ไปอยู่
แมน
ไปได้ครับสแกนได้
จ้ะ เพิ่นย่านมันบ่งามเพิ่นเลยเฮ็ดเขียวๆมา
เพราะงั้น ไม่ต้องเอาเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับบักส้มโอ ดีแล้วที่นี่ไอ้ถูกต้องแล้วเจ้าอ่ะ
ค่ะ <laughs> มื้อนี้เบิดจักหน่วยแล้วนี่ก่อนเมื่อไหร่นี่
กินบ่
เออ
สามหน่วยละ
<laughs> เขาเห็นหน้าเจ้าเป็นโอ้ยเกิดสิอยฟัง หลังจากเข้าไหลไปเด้อคนเบิ่งเกือบ2 ล้านเฟซบุ๊ก <laughs> ฟีดขึ้นส้มโอทับทิมสยามฟีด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 ขึ้นเลยน้องบิ๊กสุดยอด
นั่น พี่น้องเอาสิเอาอย่างนี้
ไปเลย
นอกจากลูกเดียวแล้วค่าส่ง30 บาท วันนี้มีโปรอะไรอีก ที่ว่าจะขอบคุณ FC นะพี่หมวย
ใช่ค่ะ เพราะว่ายอดทะล้นล้นทะลักมากเลยนะคะวันนี้ก็เลยคุยกับน้องบิ๊กว่าน้องบิ๊กเขาต้องจัดโปรแทนคำขอบคุณ
ครับ ครับ
เนาะ
รุ่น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 
แมนโปรแทนคำขอบคุณ
ผมรุ่น
โปรต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ
ครับ
ต้องให้พี่น้องเอากลับไปทำบุญถึงปู่ย่าตาทวด
ครับ
เนาะแล้วก็ไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องตัวเองนะคะเพราะว่าคือเอื่อยยกตัวอย่างเด้อแม่เอื่อยเสีย
อ่า
แม่เอื่อยมากินสมโอ
ครับ
บัดเสียเราได้กินกับไปใส่บาตรให้กิน พี่น้องคะกับสงกรานต์อย่าสิเป็นคือหนูเด้อ
ครับ
อย่าให้เพิ่นได้กินตอนใส่บาตรให้เพิ่นได้กินหน่วยสดๆเนาะมันเฮ็ดบ่ได้แล้วน้องเอื้อยก็อยากให้คนที่ยังมีพ่อมีแม่ซื้อไปฝากพ่อฝากแม่เป็นของขวัญปีใหม่ไทยค่ะ
แม่นครับ
สงกรานต์ฉะนั้นโปรแทนคำขอบคุณนะคะสี่ลูก1,000ไม่พอ
อย่าว่าเด้อ
ต้องเป็นสี่ลูก1,000แล้วก็แถมไปอีกเป็นห้าลูก1,000ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีค่ะ เพราะว่าแฟนคลับรอเยอะมาก
สี่หน่วย
แมน
แถมฟรีหน่วยหนึ่ง
แมน
สี่แถมหนึ่ง
ใส่เงิน1,100คือเก่าส่งฟรี
มาเอาพี่ออกมาออกมาเร็วๆหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วย
แต่อันหาง
สี่หน่วย
ครับนี่กับเบิร์ดแล้วนี่กองอยู่นี่นะ
ห้าลูก
ใช่ค่ะ
ห้าลูก1,000 บาท
ใช่ค่ะ
ส่งฟรี
ตะกร้า
สี่แถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เอากระตาไม่นะอาย
เอาตะกร้าไม่หนองบิ๊กเนี่ย
ห้าแถมเอ้ยสี่แถมหนึ่งป้าได้หาหน่วยได้บอกเดียวดีบอก
อีหลี
เจ้าได้ยังบ่นี่
กะเป็นถือกะเอื้อยได้หน่อยๆเออก็เอาไปบอลุ่มได้แบนเอื้อยพอใจแล้วเอื้อยบ่ขาดทุนเอื้อยก็ดีใจแล้วน้องบิ๊ก
เอาแต่ต้นทุนให้เกษตรกรเรามีรายได้
ใช่ถามว่าทุกคนเฮ็ดหยังได้กำไรเขาเฮ็ดบ่เฮ็ดแต่ว่ากำไรนั่นไผสิเอาหลายเอาหลายแม่นบ่ล่ะแต่เอื้อยก็มองว่าอ้าวมื้อนี้นะเฮา
ครับ หนึ่งลูก
ด้านหน้าให้พี่น้องเทื่อนึงก็บ่ได้เสียหายอีหยัง
ครับ
นะคะ พึ่งพาอาศัยกันค่ะพี่น้อง แล้วก็สิ่งที่คัดสรรพิเศษนะคะ อันนี้เป็นเกรดที่เพิ่นคัดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นตัวเดียวกันที่กับส่งดูไบตะวันออกกลางเลยเด้นี่
ครับ
เป็นล็อตเดียวกันเลยเด้ค่ะ
ครับ
นี่เป็นล็อตเดียวกันแล้วก็แพ็กเกจเดียวกันเลยนี่ แบบนี้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เฮากล้าการันตีว่า GI บ่แม่นของเล่นเด้อค่ะ คันบ่มีเฮาก็เอาออกบ่ได้
คุ้มคักเด้อ ห้าลูก 1,000 ส่งฟรีพร้อมอร่อยด้วย อู้ ตายแล้วครับว่า
<laughs> แอดมาพี่น้อง
ถ้าคุณไปซื้ออยู่ข้างนอกอ่ะ ยังไงก็ไม่ได้ราคานี้
ใช่
ไปดูเลยในมาร์เก็ต ในห้าง ในที่เขาขายแบบเป็นเรื่องเป็นราวน่ะ ที่เขาปอกใส่อันถาดโฟมไปเนาะ
แม่น หา
เฮ็ดอย่างเงี้ยอยู่ 100 กว่าบาท
แม่น 5 ชิ้นประมาณ 5 ขีด
5 ขีด 100 กว่าบาท ไอ้เงี้ยอยู่
จ้า
แล้วก็จักสดบ่สด
แม่น
จักผ่าจักมื้อแล้ว อันนี้ผ่าสดๆเลย
คือน้องบิ๊กเอ้ยสิให้ฟัง ส้มโอเนี่ย ถ้า
เครื่องนี้ไม่มีเกม มีแต่เครื่องนี้
ผู้ชมคะ รู้ไหมคะ การเก็บส้มโอนี่น้องบิ๊ก ถ้าหล่นแล้วเอาบ่ได้เด้
ครับ
คือหมายความว่าตอนเขาหนีบมันน่ะ หนีบขั่วมันน่ะห้ามหล่นเด้ ถ้าหล่นคือถิ่ม บาดนี้อันโตหล่นนั่น ลางคนเสียดายเด้
ครับ
ขายต่อถืกๆ กับไปขายกันต่อก็มี
บางคนถามว่าหวานบ่ อุ๊ย น้ำตาลเบิดสวนอยู่นี่พี่น้อง
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องความหวาน หวานแบบไม่ใช่หวานแบบแหกข้อเด้ หวานแบบกินได้เรื่อยๆ หวานแบบกินไม่หยุด
เอื้อยอ่อนซ้อนผู้เฒ่าเอาไปกินกับข้าวเหนียว เมื่อกี้นี่ แฟนคลับน้องบิ๊กส่งมาให้เบิ่ง
ถ่ายรีวิวเลยบอก
ผู้เฒ่าเอาไปกินกับข้าวเหนียว ต้วยต้วย <laughs> แซ่บอย่างคักเลย
ดูเนื้อของเขานะครับ เนื้อเขาจะไม่เหมือนที่ไหน เนื้อเขาจะสวยงามแล้วก็สีสวย
ค่ะ
สีสวยรสชาติดี ไม่เหมือนใคร มาจากนครศรีธรรมราชปากพนังที่เดียวครับพี่น้อง
ค่ะ
แม่นบ่ได้ปลูกอยู่กาฬสินธุ์นี่ บ่ได้ปลูกอยู่อัน
<laughs>
ขอนแก่นได้พี่น้อง ปลูกจากนครศรีธรรมราชแล้วส่งรถขึ้นมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์
ค่ะ
แล้วพี่หมวยแล้วก็แบกมาเอง พูดเรื่องหน่อยแค่หน่อย
<laughs> เพื่อพี่น้องอีสานค่ะ ขาวมาไก่ค่ะ
เห็นพวกงามเป็นเนี่ยกับย่ำดึกมาเราไปสุดเต็มแล้วแต่งสูทแบบเกษตรกรแล้วขนบักส้มโอผู้เดียวได้พี่น้อง ลูกนอกเรื่องงานเราก็ไปขนผู้เดียวเด้
มาหลอยเบิ่งเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิไปเอาอันน้องบิ๊กมัดหลอยขนน้ำอยู่จักมือเนี่ย
รับค่ะ ใครจะรับสแกนบาร์โค้ดหรือจิ้มลิงก์ที่เราปักหมุดให้
ค่ะ
ใครจะรับสแกนบาร์โค้ด สแกนยังไงบางที ถ้ามีเครื่องเดียวก็แคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วก็เอารูปภาพเนี้ย
อ๋อ
ไปอัพในไอ้สแกน
อ๋อ
หรือมีอีกเครื่องหนึ่งก็เอาสแกนตอนไลฟ์สดนี้เลย
จ้ะ
หรือจิ้มลิงก์ที่เราปักหมุดให้ มีสองแบบครับพี่หมวย
นะคะ อย่า